เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มูลนิธิขาเทียมจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่าย ให้แก่ผู้พิการสูญเสียขา ให้ได้รับขาเทียมฟรี โดยไม่เลือกบุคคล ชาติศาสนา ทั้งนี้การดำเนินงานมาจากเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา องค์กรและหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียม เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องยั่งยืน การทำงานร่วมกับภาคสาธารณสุขของประเทศ และระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จึงเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้การจัดทำขาเทียมแก่ผู้พิการ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถดำเนินต่อไปได้ในระยะยาวค่ะ
ตอนนั้นที่รักษาที่ทางโรงพยาบาลค่ะ ก็คือไม่ได้รู้จักมูลนิธิขาเทียมตรงนี้เป็นการส่วนตัวมาก่อนเลยค่ะ ก็คือได้มีคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ก็แนะนำให้มาที่ตรงนี้ search หาดูได้เลยค่ะ มูลนิธิขาเทียม มีหลายจังหวัด ตอนฝึกเดินครั้งแรกนี่มันเจ็บมากเลยค่ะ เพราะว่าแผลเพิ่งหาย แล้วก็พอแผลหายเนี่ยเขาให้รีบใส่ขาเทียมเลย เพราะว่าเราจะได้รีบชินกับมันอย่างเร็วที่สุด ก็เชื่อว่าตัวเองจะกลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติ แล้วก็ดีกว่าเดิม ใช้เวลาประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ เริ่มแบบหายปวด พอมันไม่ปวดแล้วเราก็สามารถใส่แล้วก็เดินไปโรงเรียนไปข้างนอกอะไรได้ปกติค่ะ ถ้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี่คือไม่เกิน สอง เดือนที่กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ พอได้มาประสบปัญหาชีวิตแล้วได้กลายมาเป็นคนพิการ ถ้าไม่มีมูลนิธิขาเทียม ก็คิดภาพไม่ออกเลยค่ะ ว่าตัวเองจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติสุขแบบนี้ได้ไหม มันเหมือนให้ชีวิตใหม่เขาเลยค่ะ ก็คือขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมูลที่ขาเทียมเนี่ยในการดำเนินการปีนึงก็ใช้งบประมาณร่วมๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท เงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราได้จากการบริจาคจากประชาชนกับผู้มีจิตศรัทธา ผมก็มาคิดถึงในแง่ของความยั่งยืน ถ้าต่อไปความสำเร็จเหล่านี้ลดลงเนี่ยเราคงจะต้องมีแหล่งเงินจากที่อื่นๆด้วย จะได้มองดูลู่ทางของการเจรจาความร่วมมือ รวมทั้งเรื่องของการ standardize ของเครื่องมือ ที่อาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง ถ้าเราทำได้ดีเราอาจจะกระจายไปให้โรงพยาบาลต่างๆ นั่นก็อาจจะเป็นช่องทางที่เราจะแสวงหารายได้ของมูลที่อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ในแง่มนุษยชนเนี่ยท่านก็ประสบข้อกรรมในการที่เสียขา เราก็ไปทำ และส่วนที่เราพยายามทำความร่วมมือหรือว่าคิดว่าจะช่วยกันในการทำให้เกิดความยั่งยืนของระบบขาเทียมของเราไม่เพียงแค่มูลนิธิอย่างเดียวนะครับก็คือเรามีกองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัดซึ่งผมคิดว่ามูลนิธิขาเทียมเนี่ยจะเป็นหน่วยงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้ความเข้มแข็งนะครับตอนนี้ที่มีทั่วประเทศในการศูนย์ทำขาเทียม เก้าสิบห้า แห่งผมคิดว่าในอนาคตถ้าเราทางนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยี อาร์ แอนด์ ดี จำนวนมากเนี่ยก็สามารถที่จะขยายโดยสวชเราจะไปดูนะครับเนื่องจากเรามีค่าใช้จ่ายในเรื่องขาเทียมอยู่แล้วที่จ่ายให้โรงพยาบาลเราอาจจะให้การชดเชยค่าขาเทียมที่ทำโดยเทคโนโลยีจากมูลนิธิขาเทียมเนี่ยในอัตราเดียวกับที่เราต้องซื้อจากต่างประเทศเพื่อเป็นแรงจูงใจว่าเทคโนโลยีในเมืองไทยผมเชื่อว่ามีความสามารถเพียงพอผมคิดว่าตรงนี้นวัตกรรม อาร์ แอนด์ ดี ที่จะลงไปแล้วขยายบริการให้ครบถ้วนโดยที่พี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็น concept สำคัญที่เรามาดูจากมูลนิธิขาเทียมและคงจะไปต่อยอดต่อไป
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ